กกทอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
Uh.
สวัสดีครับ ผมนายธนิตเหลืองภูมิยุทธ โค้ชกีฬาสนุกเกอร์ประจำจังหวัดนนทบุรีนะครับ ผ่านการอบรม สนุกเกอร์อาชีพ ของการกีฬาแห่งประเทศไทย สี่ ปี ห้าสาม ปี ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าสิบหก ครับ
Have you ever had the feeling that you was being had? Don't that shit that make you mad? They treat you like a slave, put chains all on your soul.
โครงการนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะ เป็นแรงผลักดันให้เยาวชนรู้ว่าเดี๋ยวนี้สนุกเกอร์ ไม่ได้เป็นการพนันนะครับ มันเป็นการกีฬา ทางการกีฬาได้เป็นผู้ส่วนหนึ่งนะครับที่มาสนับสนุน กีฬาสนุกเกอร์ ให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้น
Boy, you never have to pay me. Go on and put your hands up. When times is hard, you stand.
ผมว่าโครงการนี้นะครับดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งบางทีโค้ช บางอย่างนี่ไม่สามารถที่จะรู้ได้หมดเลยว่าอะไรเป็นอะไรบ้างนะครับ เช่นหนึ่งเป็นพวก กล้ามเนื้อการบริหารส่วนไหนของร่างกายของกีฬาแต่ละประเภท หรืออย่างพวกโภชนาการที่เคยผ่านอบรมมานะครับ ว่ากีฬาประเภทนี้เราสมควรที่จะต้องกินอาหารยังไงยังไง ให้เกิดประโยชน์กับกีฬาส่วนของสนุกเกอร์ครับ
Uh, yeah.
ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการกีฬาแห่งประเทศไทยที่มีโครงการดีๆนะครับ ก็มาช่วยให้ โค้ชนำเอาไปพัฒนาเด็ก ในโอกาสต่อไปครับ
The world is theirs, yeah, yeah, the world is yours. I was once that little boy, terrified of the world. Now I'm on a world tour. I will
กกทอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย